สื่อการเรียนรู้พระพุทธศาสนา เรื่อง ห้าห้องชีวิตเนรมิตนิสัย ตอนที่หนึ่ง ห้องนอน
ขอความเจริญรุ่งเรืองในธรรมจงมีแด่ธรรมญาติทุกท่านนะครับ วันนี้ ว่าในเรื่องห้าห้อง ชีวิต ตอนที่หนึ่ง เนรมิตนิสัย จากห้องนอนนะครับ อยากให้ทุกท่าน ไปอ่านไปศึกษาหนังสือห้าห้องชีวิตเนรมิตนิสัยโดยพระ ภาวนาวิริยคุณนะครับ เพราะว่าจะให้หลักการและรายละเอียดได้ในทุกประเด็นครบถ้วนนะครับ แต่วันนี้พระอาจารย์จะพูดในมิติของวิธีปฏิบัติสำหรับเรื่องห้องนอน นอกจากเป็นห้องปลูกฝัง สัมมาทิฏฐิ คือความเข้าใจถูก ในเรื่องโลกและชีวิตสิบประการแล้ว ยังเป็นห้องปลูกฝังสัมมาสมาธิ รวมทั้งเป็นห้องที่ สร้างนิสัย ทั้งสิบประการที่เป็นนิสัยของพระโพธิสัตว์ที่จะบรรลุธรรมเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ตั้งแต่ทานบารมี ศีลบารมี เนกขัมมะปัญญาวิริยะขันติสัจจะอธิษฐานเมตตาอุเบกขาบารมี วิธีปฏิบัติจะเป็นอย่างไรล่ะครับ ก่อนที่เราจะไปฉันเช้า หรือถ้าคนข้างนอกก็จะไปทำงานนะครับ เราใช้เวลาในตอนเช้าทำสรีรกิจเท่าไหร่ ให้บวกไปอีกหนึ่งชั่วโมงอย่างน้อยครับ เช่นตอนเช้าเราใช้เวลาในการทำสรีรกิจและเดินไปฉันครึ่งชั่วโมง ขอเวลามาฝึกสัมมาทิฏฐิ ฝึกสัมมาสมาธิ และฝึกนิสัยทั้งสิบประการทักหนึ่งชั่วโมง ถ้าต้องออกไปทำภารกิจตอนหกโมงครึ่งก็ต้องตื่นตีห้าชั่วโมงครึ่งใช่ไหมครับ ครึ่งชั่วโมงเอาไว้ทำสรีรกิจ อีกหนึ่งชั่วโมงเอาไว้ฝึกนิสัย นาฬิกาปลุกครับตั้งมาเลยครับ ตีห้าตั้งเสร็จแล้วอย่าไว้ไกลตัวนะครับ หรือโทรศัพท์ปลุก ตั้งแล้วอย่าไว้ใกล้ตัวครับ ไว้ห่างตัวหน่อย พอปลุกเสร็จแล้วก็ลุกขึ้นมาครับ ปิดแล้วก็ตั้งใหม่ ถ้าเป็นโทรศัพท์ก็ระบบสั่น ก่อนเลิกสักสิบนาที เช่นเราจะเลิกนั่งตอนหกโมงครับ ก็ตั้งไว้สักตีห้าห้าสิบ ถ้าตื่นมาแล้ว ส่วนมากมักจะมีอาการมึนซึมหรือตื้อ นั่นเป็นอาการที่ร่างกายขาดน้ำนะครับ ให้หาน้ำ ร้อนน้ำอุ่นเอาไว้ฉันตอนเช้าครับ สิบห้าถึงยี่สิบ อึกตามขนาดตัว ถ้าตัวใหญ่ก็ยี่สิบอึกครับ ถ้า ตัวไม่ใหญ่มากก็สิบห้าอึกครับ จะตกประมาณ หกร้อยถึงเจ็ดร้อย ซีซีนะครับ น้ำอุ่นนี้เข้าไปสู่ร่างกายที่อบอุ่น ก็จะดูดซึมเข้าสู่กระแสโลหิต ร่างกายทันทีทำให้หายมึนหายซึมเพราะเซลล์มันขยายนะครับที่ขาดน้ำมาทั้งคืนคราวนี้ถ้าเราต้องการบำเพ็ญนิสัยทั้งสิบประการ ตั้งแต่ทานบารมีใช่ไหมครับพระอาจารย์จะแนะนำญาติโยมเสมอๆครับว่าเงินเดือนออก ให้หักเปอร์เซ็นต์เอาไว้ ห้าเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ตามความพร้อมของเรา แล้วไปแลกเป็นแบงค์มาสามสิบใบถ้าเป็นเหรียญก็สามสิบอัน ไว้ที่หัวเตียง พอตื่นเช้าขึ้นมาในกระปุกแล้วก็ปิดดื่มน้ำอุ่นเรียบร้อยแล้วก็มานั่งสมาธิ ดึงมาหนึ่งใบครับไว้ข้างตัวแล้วนั่งสมาธิไปเรื่อยเลยครับพอในกระปุก ระบบสั่นก่อนเลิกสิบนาทีใช่ไหมครับ แล้วก็ปิด เอาปัจจัยนะครับใส่มือ อธิษฐานไปเลยครับคำอธิษฐานก็หนังสือ ธรรมนิยาตด้านหลังสุดนะครับก็จะมีคำอธิษฐานอยู่หรือจะเอาคำอธิษฐานที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านใช้ในการจัดงานบุญก็ใช้ได้นะครับก็แล้วแต่ว่าจะตกลงกันอธิษฐานก็อย่าให้เกินหนึ่งหน้ากระดาษ เอ สี่ ครับ ไม่ยาวเกินไปนักพอจำได้อธิษฐานซ้ำๆสักเจ็ดวัน สิบสี่วันสองอาทิตย์ไม่เกินนะครับจำได้นะครับพออธิษฐานจบปุ๊บเราก็ปัจจัยที่ใส่มือนะครับ ถ้าอยู่ที่วัดก็ปัจจัยนี้ไปทำบุญ ถ้าอยู่ที่บ้านก็หยอดกระปุกเอาไว้ทันทีที่ปัจจัยของเราอธิษฐานจบหยอดกระปุกนี่นะครับบุญเกิดแล้วครับ เพราะความตนี หลุดจากใจไปแล้วครับ หนึ่งวัน ยังไม่เชื่อว่าการเป็นการบำเพ็ญบารมีที่สมบูรณ์นะครับแต่สิ่งที่ได้ก็คือนิสัยรักการทำทานเพราะการบำเพ็ญบารมีนั้นต้องทำอย่างยิ่งยวดครับเอาชีวิตเดิมพันและเป็นนิสัยแต่ตอนนี้ได้ส่วนนี้ก่อนครับคือเป็นนิสัยนะครับค่อยๆสะสมพอกพูนกันไป พอเราหยอดกระปุกเสร็จอย่าเพิ่งลุกไปไหนนะครับ แผ่เมตตาก่อนครับนึกถึงบุญที่สั่งสมมาตลอด ที่เราทำมานะครับ จากวันเป็นสัปดาห์จากสัปดาห์เป็นเดือนจากเดือนเป็นปีเป็นหลายๆปีนะครับ แล้วเราก็เอานึกเอาบุญนี้นึกถึงบุปการีที่ท่านล่วงลับไปแล้วนึกถึงท่านนึกถึงชื่อนามสกุลของท่านนะครับอธิษฐานให้บุญที่เกิดขึ้นวันนี้ และบุญที่สั่งสมมาตลอด ถึงกับบุปการีทั้งหลายบุญนี้เกิดสามระยะครับ ก่อนทำขณะทำหลังจากทำไปแล้ว หลังจากทำไปแล้วเป็นเวลาที่ยาวนานที่สุดถ้าเรานึกถึงบุญบุญก็ขยายขึ้นเรื่อยๆครับและบุญที่ขยายขึ้นนี้นะครับจะไปดึงเอาบุญเก่าๆที่เราเคยทำมา มาส่งผลอย่างต่อเนื่องครับ นี่คือธรรมชาติของการส่งผลของบุญครับหนึ่งให้กับบุปการีนะครับนึกถึงท่านนึกถึงชื่อนามสกุลท่าน สองให้กับคู่กรรมคู่เวรที่เขาเราเคยล่วงเกินมานับภพนับชาติไม่ถ้วน ล่วงเกินกันแล้วก็ผูกอาฆาตพยาบาทจองเวรใช่ไหมครับ ก็อธิษฐานให้บุญนี้ไปถึงกับคู่กรรมคู่เวรทั้งหลายกรรมอันใดที่เคยล่วงเกินขอให้เป็นอโหสิกรรมซึ่งกันและกันสามอธิษฐานให้บุญนี้ให้กับสรรพสัตว์ทั้งหลายไล่ตั้งแต่ภูมิเทวารุกขเทวา อากาสเทวาเทวดาทุกชั้นฟ้าสรรพสัตว์ทั้งหลายไม่มีประมาณ ขอให้มีส่วนแห่งบุญกับเราไปด้วยส่วนที่สี่ก็อธิษฐานให้บุญนี้ไปตัดรอนวิบากกรรมทั้งหลาย ที่เราผิดพลาดมาในอดีต จากหนักก็ให้เบา จากเบาให้มาลายหายสูญไปครับ ถ้าเป็นฆราวาสพระอาจารย์จะแนะนำเขา หลังจากที่แผ่เมตตาเสร็จก็ อาราธนาศีลครับ ปาณาติปาตาเวรมณีอทินนาทานาเวรมณี สุราเมรยมัชฌปมาทฐานาเวรมณีพอเสร็จปุ๊บก็ พอดีครับ สิบนาทีหกโมงพอดี ก็ไปทำศีลกิจ หกโมงครึ่งออกจากบ้านนะครับใช้เวลานั่งสมาธิสร้างนิสัยหนึ่งชั่วโมง อีกครึ่งชั่วโมงทำศีลกิจถ้ามากกว่านี้หรือน้อยกว่านี้ก็ปรับเอานะครับลองมาดูครับเราจะได้อะไรบ้างครับหนึ่งชั่วโมงตอนเช้ามืดที่ตื่นขึ้นมานะครับ เราตั้งใจว่าจะตื่นแต่เช้าเอาชนะความง่วงเหงาหานอนขึ้นมาได้ ไม่เห็นกับความอร็ดอร่อยในการนอน ตั้งใจจะตื่นนะครับ แล้วไม่ตื่นตามตั้งใจเสียสัจจะครับ ตั้งใจจะทำความดีแล้วไม่ยอมทำตามที่ตั้งใจเสียสัจจะตรงกันข้ามครับตั้งใจว่าจะตื่นขึ้นมาแล้วตื่นตามตั้งใจได้ได้สัจจะครับได้นิสัยสัจจะเพราะไม่ได้ทำครั้งเดียวทำมันทุกวันทุกสัปดาห์ ทุกเดือนทุกปีต่อเนื่องกันไปนะครับ จากวันเป็นสัปดาห์จากสัปดาห์เป็นเดือนจากเดือนเป็นปีทำต่อเนื่องกันไปครับ นิสัยสัจจะก็เกิดขึ้นครับ เป็นต้นเหตุแห่งความสำเร็จมีฤทธิ์มีเดชก็เพราะสัจจะนี่แหละครับนะครับเรามาดูนะครับหยอดกระปุกทุกวันทำทานทุกวันนิสัยรักการทำทานก็เกิดขึ้นถ้าเป็นฆราวาสอาราธนาศีลทุกวันนิสัยรักการรักษาศีลก็เกิดขึ้นใช่ไหมครับ ถ้าไม่ได้ครองเรือนด้วย เช้าๆตื่นขึ้นมามีความสุขจากสมาธิตรองให้เห็นโทษของชีวิตการครองเรือนนะครับ ชาวโลกครับตื่นขึ้นมาก็แบกภาระ แบกปากท้องตัวเองด้วยแบกปากท้องคู่ครองบุตรธิดาด้วยกิจการด้วยต้องรีบไปตอกบัตรไปสายก็โดนตัดเงินตรองเหล่านี้ให้เห็นโทษภัยการครองเรือนครับ อย่างนี้ชื่อว่า เนกขัมมะบารมีเริ่มเกิดเป็นนิสัย ปัญญาบารมีได้อยู่แล้วครับนั่งสมาธิไอ้เรื่องที่ค้างๆที่ไม่ลงตัวมันเกิดขึ้นมาเองครับมันผุดรู้ไหมต้องแก้อย่างไรวิริยะบารมีได้อยู่แล้วครับตื่นมาแต่เช้าเป็นอย่างนี้ขันติบารมีโอ้โหครับ ตอนเช้ามันน่าจำวัดครับ สัจจะบารมีก็ได้อธิษฐานบารมีก็ได้ครับโดยเฉพาะอธิษฐานบารมีนะครับ จำเป็นนะครับอธิษฐานบารมีคือการ วางแผนการใช้บุญครับถ้าเป็นชาวโลกก็วางแผนการใช้งบประมาณเวลาได้รายได้มาแล้วจะวางแผนอย่างไร ในครัวเรือนในองค์กรในประเทศ ตัวเราก็เช่นเดียวครับ บุญเกิดขึ้นแล้วเราจะวางแผนการใช้บุญอย่างไรก็คือคำอธิษฐานแล้วครับ อธิษฐานให้บุญส่งผลตามแรงอธิษฐานตอกย้ำซ้ำเดิมไปเรื่อย เรือเดินสมุทรจะไปถึงฝั่งได้นะครับหนึ่งต้องมีพลังงาน เป็นแรงขับเคลื่อนเรือ สองต้องมีเสบียงเลี้ยงคนบนเรือ สามเข็มทิศและเป้าหมายไปทางต้องมีครับ ถ้าเรือมีแต่เสบียง มีแต่น้ำมันเชื้อเพลิง แต่ไม่รู้ว่าตัวเองจะไปไหนออกจากฝั่งไปไม่นานก็ล่มครับ พอน้ำมันหมดเสบียงหมดตายระหว่างทางครับ ชีวิตก็เหมือนกันครับมีแต่บุญแต่อธิษฐานไม่ล้อมกรอบเนี่ยนะครับ กุศลอาจทำให้เกิดอกุศลได้ ทำบุญอธิษฐานให้รวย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 อย่างเดียวไม่ล้อมกรอบนะครับ เลยไปรวยด้วยการค้าน้ำเมา ไปรวยด้วยการค้ามนุษย์ค้าอาวุธค้ายาเสพติดค้ายาพิษรวยจริงๆเลยครับแต่รวยเป็นชาติสุดท้ายเพราะอธิษฐานไม่ล้อมกรอบเพราะอธิษฐานที่จำเป็นนะครับ จบอธิษฐานก็มีเมตตาครับเราก็แผ่เมตตาใช่ไหมครับ ให้ตั้งแต่บุพการีคู่กรรมคู่เวรและสรรพสัตว์ทั้งหลาย อธิษฐานให้ไปตัดรอนวิบากกรรมด้วยนะครับ แล้วก็ อุเบกขาบารมีข้อสุดท้ายครับ ใจจะหยุดนิ่งได้ต้องปล่อยทุกอย่างวางทุกสิ่งทิ้งทุกเรื่อง นะครับหัดตัดใจ อุเบกขาอยู่เป็นประจำจนเป็นนิสัยเห็นไหมครับ หนึ่งชั่วโมงสิบประการค่อยๆทำไปเรื่อยๆ ทุกวันครับ มันก็จะหนาแน่นขึ้นเรื่อยกลายเป็นนิสัยกลายเป็นจริต กลายเป็นขออภัยนะครับเป็นสันดานข้ามชาติ เดินตามรอยบาทพระศาสดาทำต่อเนื่องมากเข้ามากเข้า นึกถึงบุญก็นึกง่ายอาจหาญร่าเริงในบุญในกุศลในธรรม เวลาที่ผ่านไปก็ไม่หายใจฟรีเพราะว่านิสัยดีๆเกิดขึ้นทุกวันนะครับ อันนี้ก็เป็นการเนรมิตนิสัย ทั้งสิบประการจากห้องนอนครับ วันนี้คงให้พวกเราไว้เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ